รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้น
สวัสดีครับพี่การครับ
ดีฮะพี่ต๋องฮะ สุขภาพดีวันดีคืนเนอะอยู่กับต๋องเนี่ยตั้งแต่รู้จักกับต๋องรู้สึกแบบ
สดชื่นแข็งแรง
กระปรี้กระเปร่า
เสียดายตอนนี้ออกท่องเที่ยวยังไม่ได้
โอ้จริง ไม่ก็เตรียมตัวไว้ไงเตรียมตัวไว้แบบฟิตเดี๋ยวเผื่อแบบ
<laughs> ครับเพราะนั้นโอ้ เดี๋ยวถ้าออกแล้วออกได้ตลอดเลยเพราะว่าดูแลสุขภาพอยู่ที่
ยาวๆ ไม่แต่ตอนนี้พี่ก็เที่ยวในประเทศไปถ่ายรายการนี่เพิ่งกลับจากกระบี่ไปนครไปอะไรมา
อ๋อ โอเค โอเคครับ ครับ ดีดีกระตุ้นช่วยกันการท่องเที่ยวแต่อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะสำคัญมาก
ใช่เอาวันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามเรามาตลอดนะคะวันนี้ต้องติดตามช่วงท้ายรายการนะดูให้จบเพราะว่าทันทีที่จบแล้วโทรเข้ามาวันนี้พูดเลย
ครับ โอ้โห
ดีมาก
สุดยอดเลยครับ
ๆเราอยู่กับต๋องต๋องอยากนึ
เดี๋ยวขอนึกก่อนว่าวันนี้แจกอะไร
กว่าจะแจกอะไรต๋องก็จะแจกเลยเมื่อกี้ถามต๋องวันนี้แจกอะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนึก
อ๋อเดี๋ยวผมนึกเลยออกผมก็แจกเลยพี่เฮ้ยมันดีอย่างนี้เลยอ่ะ
อยากให้ทุกคน มีสุขภาพดีนะฮะ BAAC มอบให้อยู่แล้วครับนะฮะ
แต่วันนี้
วันนี้ เราพูดกันมาหลายเทปแล้วเรื่องการให้วิตามินบำรุงตับ ปรับเสริมภูมิบำรุงสมองล้างพิษหลอดเลือดวันนี้ให้เลย ให้เลยนะครับ ทุกท่านที่โทรมาหลังจบรายการ จำกัด
อย่าบอกว่าทุกท่านให้กี่สายดีเพราะมัน3 สาย
5 สายไปเลยดีกว่า
นี่เห็นไหม
ปกติครั้งละ 6,000 บาทที่เราให้วันนี้เราให้ฟรีเลย5สายแรกที่โทรเข้ามาหลังจบรายการนะครับ
เป็นโปรแกรมการให้วิตามินทาง
ทางหลอดเลือดนะครับแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเป็นคนดูว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการสูตรวิตามินแบบไหนในการที่ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับ
หลอดเลือด ฉันชอบตรงเนี้ยอยู่กับต๋องอะสคริปต์เขียน3นางให้5นางเปลี่ยนสคริปต์โดยไม่ปรึกษาบอกว่าแจกเพิ่มอะไรอย่างงี้ชอบตรงนี้โทรเข้ามานะคะดูให้จบแล้วแบบท้ายรายการโทรเข้ามาไม่แล้วมันสดชื่นมากเพราะว่าพี่เคย
โทรเข้ามาครับ ครับ ใช่ครับ
ให้แล้วไงก็จะรู้
อย่าลืมติดตามเราด้วยนะทุกๆวันพุธ
เฮ้ยจริงๆต่อไปเราถามดีไหมให้ดูยากขึ้นหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อก็น่าจะดีนะครับใช่ใช่ว่าวันนี้เราคุยกับแขกผู้มีเกียรติท่านใดคุยเรื่องอะไรแต่วันนี้เรามีแขกผู้มีเกียรติ
อะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่คนนี้ตอนนี้ Fit and Firm นะเดี๋ยวเราอยู่กับ พี่เอิร์ธสายสว่างแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
พี่เอิร์ธสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ั
ค่ะ
ค่ะ
บสวัสดีครับพี่ครับ โอ้โห
นี่ เราเรียกเขาว่าอะไรเดียเจ้าแม่ PR
คนดังของประเทศไทยคนหนึ่งเลย
Celebrity คนชอบใส่เขาเรียกอะไรเรียกพี่เอิร์ธว่าเจ้าแม่วงการ PR โรงแรม
ประชาสัมพันธ์ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมเขาเรียกกันอย่างนั้นนะพี่เอิร์ธ
ก็เป็นนายก PR ต้องหลายสมัย
อืม
โอ้4-5 สมัยมั้งครับใช่
<laughs> ห้า
อื
ไหมครับ
สมัยค่ะ
ตั้งแต่ผมทำงานโรงแรมเด็กๆอ่ะ
ม อืม
ผมก็เห็นพี่เอิร์ธแล้วเป็นปูชนียบุคคล
อ๋อเหรอ เนี่ยเห็นไหมใช้คำนี้ตีพี่เอิร์ธ
<laughs> ที่ยังสาวอยู่
โอเคจบสวยจบสวย
ก็เวลาทำงานเนี่ยพอเรา2 ปีใช่ไหมเป็นนายก 2 ปี
อืม
แล้วบอกพี่ไม่เอาแล้วนะให้เด็กขึ้นบ้าง
อืม อืม
ครับครับ
อืม
เด็กเขาก็ขึ้นมา2 ปี แล้วเขาก็
อืม
เรียกเราอีก
อืม
เชิญกลับไปเป็นอีก
เรียกเราอีกขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย20 ปีค่ะ
อืม <gasps>
ปีคือ
โอ้
20
ครั้งละ2 ปี
อ
ครับ
<laughs> แต่สนุกอ่ะก็คือแบบว่าเรามีประสบการณ์เยอะไงไม่แบบไม่ว่าจะเป็นวิทยากรไม่ว่าจะ
ื ม อืม
เป็นรู้จักกับผู้จัดการใหญ่โรงแรมทุก
สื่อมวลชนโรงแรมครับ
อืม
โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สนุกแล้วก็ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วย
อ
แล้วก็อันืนี้ผมว่าพี่เอิร์ธเนี่ยก็เป็นแบบ
ม
ได้ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกวันในการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมันบูมส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการบริหารจัดการโรงแรมต่างๆกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองไทยให้ต่างชาติรู้จักแน่นอนต้องมาจากส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากกลุ่ม
อืม อืม อืม
ใช่ PR ค่ะ
ทีมงานประชาสัมพันธ์
อืม
กลุ่มสมาคม PR โรงแรม
ถ้าแข็งแรงก็ทำให้ธุรกิจท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ยัง
แข็งแรง
ใช่ครับใช่เป็นที่รู้จัก
อืม
แขกต่างชาติมาดูนู่นนู่นนี่เกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมอะไรต่างๆก็ต้องอยู่ในการดูแล
อืม พี่เอิร์ธใช่ไหม
ต้อนรับ
ใช่
พี่เอิร์ธการอยากรู้ตอนสมัยพี่เอิร์ธแบบ
นะครับ
ปิ๊งปิ๊งเลยอ่ะ25 30อ่ะเปรี้ยวแบบนี้ไหม
ก็แบบเนี้ย
เขาเปรี้ยวเนาะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เยอะแยะโอ้มีผู้ชายมาจีบเยอะมาก
โอ
นั่นไงวันนี้เราคุยเรื่องสุขภาพนะเราจะไม่คุยกันเรื่องผู้ชายมาข่มกันอะไรอย่างนี้ไม่เอานะคะ
้
แต่ผู้ชายมาจีบเห็นไหมนางเติมด้วยว่าแบบผู้ชายมา
ค่ะ
จะมาก
จีบเยอะ
อ่า
เปรี้ยวอย่างนี้ผมสั้นนี้ตลอดไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็น
ค่ะ
character
คือเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ก็ใส่วิกอะนะฮะเพราะใส่วิกแล้วมัน
อืม
รำคาญอะ
อืม
แล้วก็เพราะผมเรามันเบอะบะอะ
อืม
ผมมันเป็นแบบก้อนๆใหญ่ๆอะก็เลยตัดแบบนี้เลย
อืม
ซอยสั้น
อืม
ซอยสั้นไปเลย
เลยเปรี้ยวไป่เลย
เท
ค่ะ
นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เลยเฉี่ยวแบบเป็นสาว
เท่
fierce อะไรอย่างงี้มีรูปไหมตอนผมยาวๆอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวตอนรายการจบเปิดให้ดูเลยนะอยากเห็นเลยอ่ะ
โอ้ ไม่มี
อยากเห็นเลยอ่ะแต่เห็นแบบนี้ดูกระฉับกระเฉงดู
<laughs> ดูแข็งแรงมากครับ
ใช่สมัยก่อนเรื่องการดูแลสุขภาพเอายังไม่ใช่ตอนนี้นะ
เอาตอนสาวขึ้นมา
สาวๆเป็นยังไงพี่
ดูแลสุขภาพมาบ้างไหมครับพี่เอิร์ธ
ก็ ไม่ค่อยได้ดูอะค่ะ
อืม
ทำงานอย่างเดียว
แล้วก็แบบอุบิเหตุมั่งอะไรมั่งอะไรอย่าง
อืม
อ๋อครับ
เงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ คือสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นท้องเสียท้องร่วงอะไรมันก็เป็นปกติอะนะคะ
อ่า
ครับ
แล้วก็พอถึงวัยอันสมควรเนี่ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเราจะต้องมาดูแลสุขภาพแล้ว แล้วก็เพื่อนๆของเราเนี่ย
อืม อืม
ไปต่างจังหวัดกันหมดแล้วมั้ง
ไปต่างจังหวัด
อ๋อไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
<laughs> ไม่ใช่เพื่อนๆเราก็เกษียณกันไป
อืม เออ
ครับ
ก็คือเขาก็อยู่บ้านกันแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันแล้วอะ
อืมอืมอืม
แต่สำหรับเราเนี่ยเรายังทำงานได้ทุกวันค่ะ
อื ม มันมีตัวแบบอะไรเตือนไหมพี่เอิร์ธว่าแบบเฮ้ย เนี่ยต้อง
ถึงเวลาแล้วนะ
ถึงเวลาที่เราต้องบูรณะมีไหมมันมีเคาะประตูบอกเราไหม
ครับ
มีเคาะประตู
เช่น
<chuckles> มีเคาะประตู
หน้ามืดแบบนู่นนี่นั่น
คือเมื่อก่อนเนี่ยก็ลง เคยนะฮะ
ครับ
อืม
ลงลิฟต์มาเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าขาอ่อนแรง
อ้
โอ้
ขาอ่อนแรงแบบแต่ทำไมขาขวาเนี่ย
าว อืม
มันเริ่มมันอ่อนไปด้วยแต่ว่าขาขวาเนี่ยมันแข็งแรงนะฮะ
อืม
แต่ทำไมมันย้อยกลับไปด้วยขาเนี่ยอ่อนแรง
อืมซ้าย
ขาซ้าย
ซ้ายอ่อนแต่ขวาไม่ช่วย
ขวาไม่ช่วย
เออ
เพราะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนั้นเริ่มมีประเด็นปัญหาแล้วฮะ
อืมตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่พี่เอิร์ธ
อ่า อายุประมาณ60อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถึงเวลา
อ๋อครับถึง
ถึงเวลาแล้วก็
เวลาต้องซ่อมอย่างแรงเลย
ตั้งซ่อม
เอาแล้วตอนนั้นพี่เอิร์ธจัดการยังไงอะพอมันเริ่มเตือนแล้ว
ต้องฟื้นฟู
จัดการก็ไปที่โรงพยาบาล
ครับคุณหมออ๋อครับ
อืม
ก็เลยไปนอนโรงพยาบาล
ครับ
2-3 วัน
อืมอืม
ก็ให้น้ำเกลืออะไรต่ออะไร
แล้วคุณหมอว่าเกิดจาก
เออ
คุณหมอก็บอกว่าเกิดอาการที่ไม่ค่อยเอ็กซ์ไซส์
อะไรครับ
อืม
กล้ามเนื้ออาจจะอ่อน
แสดงว่
<laughs> ใช่
แรง
าสมัยก่อนพี่เอิร์ธแบบเปรี้ยวซ่าอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็
อ่า
พอตอนหลังเนี่ยบอกเอ๊ะจะทำไงเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลนะคะ
อืม อืม
ไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่า
อืม
เพื่อนมีเพื่อนแนะนำ BAAC
ครับ
อืม
นะ Bangkok Anti-Aging Center
อืม
ครับ
พอมาถึงบอกโอ้ยฉันไม่ไปหรอกไม่เอาอุ้ยฉันไม่มีอะไรนี่ฉันไม่ต้องมีอะไรแล้วฉันไม่ได้ป่วย
อืม อืม
คิดว่าไม่ได้ป่วย
ไม่ได้อะไร
อืม
อะไร
คิดว่าไม่ได้ป่วย
เอาตอนนั้นถึงแม้จะอ่อนแรงเราก็ยังรู้สึกว่าเราโอเคเหรอ
ก็หลังจากรักษาแล้ว
โอเค รักษาแล้ว
ครับ
แล้วก็กินยาอะไรหมอก็
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
รักษาแต่ทีนี้พอเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเริ่มชราภาพลงไปแล้วเราก็ต้องแล้วเพื่อนก็พา
อืม
มีเพื่อนแนะนำเพื่อน
มาฮะเพื่อนแนะนำ
อืม
พามาครับ
มาแล้วก็มาเจอคุณต๋อง
อืม อืม
ครับ
แล้วคุณต๋องก็รู้จักเราแล้วบอกโอ้ยกินการกันใหญ่
ตอนนั้นได้แชมป์สนุกหรือยัง อ๋อคนละต๋องอ๋อโทษ
<laughs>
<laughs> คนละต๋อง
ที
<laughs>
แล้วก็เสร็จแล้วก็ แนะเพื่อนแนะนำแล้วก็เราก็มาตอนเนี้ย
อืม
ครับ
มาได้สัก 3-4 เดือนแล้วค่ะ
อื
ครับ
แล้วก็มาทุก7
ม
วันนะเพราะว่า
อืม เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าตรงนั้นสิเดี๋ยวค่อยข้ามช็อตไปเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวตีรถกลับมาตรงนี้แป๊บนึงตีรถกลับมาแป๊บนึงเอาแล้วตอนนั้นหมอบอกพี่เอิร์ธเป็นอะไรอะไอตอนที่มันอ่อนลงอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่อนแรงก็คือเหมือนแบบไปตามวัยอะนะฮะ
ร่างกายมันวีค
อืม
ร่างกายมันวีคแล้วก็ตามวัยอะแล้วก็
อืมครับ
อืม
เราทำงานหนักมาก
อืม
แล้วก็
แต่ตลอดชีวิตมาไม่ได้มีป่วยหนักๆอะไรเลยเหรอโอ้โชคดีนะ
ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าอุบิเหตุนะคะ
โชคดีมาก
อืม
อ๋อครับ
อุบิเหตุ รู้สึกปีนั้นนะอุบิเหตุ3 ครั้ง
อุบิเหตุคือ
ไม่ได้ป่วยนะแต่ว่าคือ เป็นไปตกเขาไปขี่มอ
เป็นอ๋อประสบอุบัติเหตุ
ไซค์ตกเขา
เปรี้ยวซ่า
โอ้เปรี้ยวมากเปรี้ยว
เปรี้ยว
แล้ว
มาก
ซ่า
ก็นอนสล บอยู่ 3-4 ชั่วโมง
ครับ
ที่หัวหินนะคะ
สลบเลยเหรอ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาล28 วัน อ่ะ
อื
<laughs> เรียบร้อยไปเลยเงี้ยแล้วก็ไปที่เรือสำราญที่阿拉สก้า
ม อืม อา อา
น้องสาวบอกว่าอุ้ยเขาจะสำรวจเรือกันแล้วเราก็ค่อยๆเพราะว่าเราเพลียมาก
อาๆๆๆๆ ชิปดริลชิปดริล
เออชิปเดียวเราเพลียมากแล้วเราก็
ครับ
อืม
เออเออเออแล้ว
เออๆไปๆๆ
ไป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 ตกเตียงตกเตียงแล้วก็แง่งอย่างเงี้ยเลยวันแรกเลย
อ๋อครับ
โอ้
โอ้โฮครับ
แล้วต้องอยู่อีก7 วัน
ใช่ เออแล้วก็
อื
อีกครั้งหนึ่งก็แบบ
ม
เดินเดินเดินไปที่รีสอร์ทตามที่เชียงใหม่อ่ะ
เออ
ล้มลงไปหน้ามืด
ล้ม ล้มลงไปหน้ามืดเนี่ยแหละ
โอ้ครับ
ปีนั้นน่ะ3 ครั้ง
โอ้ถ้างั้นเป็น sign เรื่องสุขภาพแล้วว่าตอนนั้นเริ่ม
ใช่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 
ออกอาการชัดเจนมาก
อืม
ใช่
ถ้าหน้ามืด
อ่า
อืม
ถูก
มึนตกบนเตียงเรือเนี่ย
ตกเตียง
สภาวะ
<laughs> ใช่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 
เดี๋ยว ต๋อง
การสั่งการของร่างกาย
กำลังจะบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุพี่
ไม่ใช่อุบัติเหตุเลยเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยอุบัติเหตุผมไม่เถียง
อาเออๆๆเออ
เออ
<laughs> แต่
ๆๆๆๆ
มอเตอร์ไซค์
อีกสอง
ขี่มอเตอร์ไซค์ลงอีก
เออเจต๋องพูดถูกอืม
ลงเขาตกเขาแต่อันนั้นน่ะเป็นเรื่องของ
อืม อ
โอเคมอเตอร์ไซ
งง
ืม
ค์งั้นมอเตอร์ไซค์ตัดไป <laughs> แต่อีกสองเรื่องที่เกิดกับพี่เนี่ย
เงียตกเตียงตกเตียง <laughs> อ่า มอเตอร์ไซค์ตัดไปนั่นน่ะใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ปัญหาสุขภาพชัดเจน
เพ ราะว่า
ถูก
เรื่องสุขภาพเนี่ยวัยอะนะมันเป็น
อืม อืม
ครับ
ไปตามวัย
ครับ
อืมอะ เราได้รู้เรื่องคร่าวๆของพี่เอิร์ธไปแล้วเนาะว่าแบบอื้อฮือสมัยแบบว่า
เฟี้ยวฟ้าว
เชื้อฟ้า
เฟี้ยวฟ้าวเขาก็บอกอ้าวมีอุบัติเหตุเล่านู่นนี่นั่นอะไรไปแต่ว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเนาะ
ใช่ครับ
อะแต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะว่าหลังจากได้รู้จักกับ BAAC พี่เอิร์ธ มาเปลี่ยนการใช้ชีวิตยังไงมาทำอะไรที่นี่บ้างช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC อ่ะกลับมาคุยกับพี่เอิร์ธกันต่อเนาะต่องเนาะสนุกไหมสนุกไหม
ใช่ กำลังสนุก สนุกเลยครับสนุกเลย
เรื่องเล่าเยอะจริงๆเลยอ่ะอยากจะต่อเวลาซะจริงๆผู้หญิงคนนี้อ่ะ พอมีคนแนะนำให้รู้จักกับ BAAC เป็นไงพี่เริ่มเข้ามาบูรณะตัวเองอะไรยังิไง
เร่มครั้งแรกก็ไม่ค่อยอยากจะเข็มอะไรต่ออะไรเงี้ยอยาก
ครับครับ
ไม่อยากจะทำอะไรกับร่างกายนะเจ็บปวด
อืม อืมอื
<laughs>
ม
<laughs> ทีนี้ก็เลยอ่ะลองดู
อืม
พอเสร็จแล้วมันก็เริ่มแบบเฮ้ยคึกคัก
เริ่มจากโปรแกรมอะไรก่อน
เริ่มจากโปรแกรม Immune Booster
อ๋อเป็นเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน
เสริม
อ๋อ Immune Booster เสริม
เสริม
ใช่ เสริมภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
ปรับสมดุลในร่างกาย
ตรงนี้เนี่ยมันช่วยอะไรมั้งต่องไอ้
อ๋อนี่สำหรับเบื้องต้นเลยมันเป็นรากฐานของระบบในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไปปรับระบบสมดุลต่างๆแล้วก็เพื่อให้ภูมิเราแข็งแกร่ง
Immune Booster อืม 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 อืม
นะฮะพอสมดุลต่างๆมันดีแล้วเนี่ยต่อไปเราจะทำเรื่องอื่นเข้าไปมันก็จะเห็นผลมากขึ้น
อื
แล้วก็คึกคัก
ม อืม เจอ
<laughs>
Immune Booster ไปเข็มแรกคึกคักเลยไหม
ใช่ใช่
แน่นอนมันกระตุ้นเรื่องแม้กระทั่งมีการกระตุ้นการทำงานให้สมองสดชื่นนอนหลับพัก
แล้วก็ ใช
อื่
ผ่อนได้เต็มที่มีความสดคือทุกอย่างทำงานกระปรี้กระเปร่าขึ้นว่ากันง่ายๆเลย
ม อืม
ใช่
ตามหลัก
อืม
คือหลายๆเพื่อนๆในวัยเดียวกันเนี่ย
อืม
อยู่นอนติดเตียง เลี้ยงหลาน
ตอนนี้เหรอพี่เอิร์ธ
ไม่ใช่ ก็หลายๆคนนะ
อืม
แล้วก็เลี้ยงหลานแล้วก็ไปเชียงใหม่เชียงรายไปปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
คือตัวเราเนี่ยมันยังทำงานอยู่เพราะเรามี
เราล่ะเราล่ะ อ่า
connection เยอะ
อ่า
เรามีความสามารถ และก็ประสบการณ์เยอะมาก
อ่า
คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง finance เรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ครับ
แต่เราเรื่อง art โดยเฉพาะเลย
อื
ศิลปะ
ม
แล้วทุกวันนี้ก็ยังวาดรูปอยู่
อืม
อ๋อเห็นไหม
อืม
สนุกสนานน่ะชีวิตคนเราเนี่ยพี่คิดว่าแบบอยู่ไปได้ถึง80-90นะเรื่องการวาดรูป
ศิลปิน
อืม
อะไรต่ออะไรเงี้ย
อยู่กับคุณภาพชีวิต
สนุกสนานน่ะ
ไม่น่าเชื่อตองพี่เอิร์ธยังเรียนหนังสืออยู่
ครับ
<laughs> เรียนหนังสือ กับเด็กๆอะค่ะ
อ๋อ
อืม
เรื่อง
ครับ
เรียนหนังสือที่ธรรมศาสตร์มั่ง
อืม
เรียน MPI อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเ
อ๋อครับ
อืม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 
พราะว่าไปเจอเด็กๆเนี่ย
อืม
เรียนก็ประมาณสัก5-6 เดือน
อืม
แล้วก็ไปเจอน้องๆอ่ะเฮ้ยแล้วเราก็ทำโอ้ยมันสอนเรื่องออนไลน์มัน
อืม
อ๋อ
สอนเรื่องนู่นเรื่องนี่คือ
อืม
ได้มุมมองใหม่ๆของเด็กๆวัยรุ่นในยุคนี้
ได้มุมมองใหม่ๆ แล้วก็
ว่าคิดอะไรกันอยู่
คิดอะไรกันอยู่เนี่ยเราออฟไลน์เราเป็น
อืม อืม
magazine เยอะแยะไปหมดเลย
อืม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 
ครับครับ
อันนี้เราก็เลย
อืม
คึกคักมาก
เออ
ที่ว่า เด็กรุ่นใหม่นี่เขา
นี่ที่คึกคักมากอีกเพราะว่าอะไรไหมพี่การ
อืม ร่างกายพร้อม
ถูกต้องเพราะว่ามา
อืม
BAAC ที่พี่เอิร์ธมาเนี่ยโปรแกรมที่ทางคุณหมอจัดให้เนี่ย
อืม อืมหลังจากเจอ
ใช่
Immune Booster
Immune เสร็จมีทั้ง Brain Booster
ใช่
อื
บำรุงการทำงานของสมอง
การความจ
ม
sharp มาก
ำด้วยแล้วก็เราก็ได้ไปสอนเด็กด้วยสอนหนังสือเด็กด้วยให้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ย
อืม อืม อืม
เราก็จะไป express ได้ ไปสอนเขา
ได้ข่าวว่าผ่านมาแล้วหลายโปรแกรมมีอะไรนะตัวอะไรอีกนะต๋อง
เมื่อกี้กัน เสริมภูมิตัว immune ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ค่ะ
brain เรื่องสมอง
เบรนเรื่อง
อ่า
นะฮะ
สมอง
มาถึงเรื่องของการสวนล้างลำไส้แบบ
ใช่
อ
ที่
โคลอน
ืม
อันนี้ก็ทำจนหน้าได้ใสขนาดนี้ครับ
ส่วนล้างลำ ใช่
เป็นยังเอาแชร์สักนิดนึงแชร์สักนิดนึงโคลอนเป็นไงบ้าง
สวนล้างลำไส้
ก็โคลอนนี่ก็คือเป็นไม่เหมือนที่อื่นนะแบบที่อื่นเมื่อก่อนเนี่ยนะ
พี่เอิร์ธ อืม อืม
<laughs> เราจะต้องนั่ง
ต้องไปถ่ายเอง
<laughs> นั่งอย่างนี้
กล้องขอยซูมมา
<laughs>
<laughs> ไม่เมื่อก่อน
อ๋ออ๋อ
ครับ
เราทำงี้แล้วก็เราเห็น
อ๋ออ๋อ อ่ะแล้วที่นี่แล้วที่นี่เออ ข้างในเออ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 ของเราเออเออเออ
อึของเรา <laughs> แต่ตอนเนี้ย เราเขาเป็นทันสมัยมาก
อืม
ก็นอนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็น้องเนี่ยน้องพยาบาลสองคนเนี่ยเขาก็บี
เออ เออ
นวดลำไส
บท้อง
เขาเรียกนว้ด
นวดลำไส้
นวดลำไส้
นวด
ครับ
ให้แล้วก็โอ้โหโล่งโอ้โห
ครับ
อืมมันขับแก๊สขับลมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือ
ใช่ครับ
ใช่จากการ
อืม
ของเสียตกค้าง
ที่เราแบบว่าอึไม่ออกเงี้ย
อ๋อพี่เอิร์ธก็มีปัญหานี้เหรอ
ท้องผูกใช่ไหมครับอ๋อถ้างั้นดีเลยนี่ไง
มีท้องผูกอ่ะ ท้องผูกคืออึไม่ออก
อ๋อเนี่ย
<laughs> อันเดียวกัน
<laughs> อันเดียวกัน
อืมอืม
ก็คือแบบรู้สึกว่าอึดอัดอะไรต่ออะไรเงี้ย
อืม
พอเราเริ่มมีอายุขึ้นนะ
<laughs> ครับ
อันนี้เวลาเราไปเห็นที่ล้างลำไส้เนี่ยโอ้โห
เออ
เขาใส่มีออกมาบ้างน้ำอะไรต่ออะไรมันโฟล์อ่ะ
มีอะไรออกมาบ้าง
อืม
มันโฟล์แล้วทีนี้ จริงแล้วพี่คิดว่าทางหมอเนี่ยเขาก็คงคิดว่า
อืม
เราไม่มี มะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นการป้องกัน
ใช่
อ่า
นะครับ
เป็นการป้องกัน
อืมอืม
ลดความเสี่ยงเรื่องมะเร็งลำไส้
ลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้
อืม อืมอืมอืม
ครับ
คือถ้าเกิดเรามีอะไรจุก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 
เออเราปล่อยไปเนาะอืม
ม้วนไปม้วนมาเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันก็จะก่อเกิดมะเร็งลำไส้ขึ้นื
อ ม
ทีนี้อย่างเนี้ยเราโฟลว์
อืม อืม
เราไม่มีมะเร็งลำไส้
อืมอืม
มีอีกพี่การ
อืม
พี่ก็ยังทำเกี่ยวกับเรื่องการให้โอโซนเข้าไปในเลือด
อ๋
<laughs>
ตัวเนี้ย
ใช่ใช่
อ
โอโซนนี่แบบเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ super megadose ในเรื่องของภูมิคุ้มกันเลย
อืมอื
ใช่
ก็คือเรามีการเอาเลือดออกมา
ม เอาเลือดออกมาก่อน
ผสมเข้าไปใน
อ่า
ผสมเข้าไปในเครื่อง
เครื่องปล่อยโอโซน
โอโซน
จากเลือดที่ออกมาเนี่ยเป็นสีเข้มๆสีแบบ
ปึ๊บ อืม
แดงเข้มๆสีแดงมะเมียวหรือสีแบบเปลือกมังคุดอะไรบางคนเพราะว่าเลือดมันโอโซนมันน้อย
อืม อืม อืม
พอเราผสมโอโซนไปปุ๊บเลือดในขวดนั้นเนี่ย
อืม
ปริมาณของเลือดจะกลายเป็นสีชมพูหรือเป็น
อืม
อ๋อ
สีแดงสดเลยนั่นคือเลือดสาว
ใช่
<laughs> เราก็ปล่อยแล้วเราก็ปล่อยกับไปร่างกาย
<laughs> เลื อดสาดเพราะทุกคนบอกว่าทำไมพี่เอิร์ธหน้าทำไมไม่แก่เลย
หน้าชมพู
อืม
เมื่อชมพู
อื
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ม
<laughs> ความลับ
เออความลับเออเดี๋ยวต้องตามไปเดี๋ยวต้องตามไปนะโอโซน
เออ นี่เรา
โอโซน
โอโซน
ยังไม่เกษียณนะ
โอโซนโอโซน therapy
อืม
ทุกวันนี้เรายังไม่เกษียณนะก็ทำงานไปเรื่อยๆ
เออ เออเราไม่มีอายุการเกษียณ
ไม่มีอายุการเกษียณเพราะทุกคนทุกที่ก็60เกษียณ
เออ อา
เราก็60กว่าแล้ว
อาแต่ว่ายังไม่หมดนะมีให้วิตามิน
ยังมีอีกก็นี่ให้วิตามินทางหลอดเลือดก็เมื่อกี้นะครับก็
ทางหลอดเลือดอื
อืม
เรื่อง
ม
immune เอยสมองเอย
อืม อือๆๆๆๆ
ใช่
บำรุงตับ
อ่า
นะฮะ
ซึ่งพวกเนี้ยของที่ BAAC อ่ะเขาทำเป็น tailor-made ด้วย
เฉพาะบุคคลสูตร
ใช่ใช่
อันเนี้ยดีเราว่า
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
individual เลย
อื
ไม่เหมือนกัน
ม
อ่า
ให้ขึ้นอยู่กับความต้องการของร่างกายจริงๆของแต่ละคน
อืม อืมอืม
นะครับ
แล้วคุณหมอก็จะเช็คว่าใครต่อใครเป็นใครต่อใคร
เออ
เงี้ยเขาเรียก
หมายของใครของมัน
สูตรไม่เหมือน
ของใคร เนี่ย
ใครต่อใคร
สูตรเฉพาะบุคคล
แหมพูดภาษาไทยไม่ชัดนะ
ก็ใครต่อใคร
<laughs> ใครต่อใครของใครต่อใคร
ของใครของมันเขาจะดูใช่ไหมตอบว่าคนนี้พร่องไอ้นี่
สูตรเฉพาะบุคคลถูกต้องครับ ใช่ครับใช่
ควรจะเติมไอ้นั่น
เพราะว่าในร่างกายคนเราเนี่ยบางทีคนไม่ทราบ
อืม
บางอย่างเยอะไปก็ไม่ดี
อืม
อืม
ให้น้อยไปก็ไม่เห็นผล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นที่นี่นี่แบบลงรายละเอียดเฉพาะ
อืม
สุขภาพร่างกายของแต่ละบุคคล
อืม
แล้วจัดสัดส่วนผสมของสูตรการรักษาดูแลฟื้นฟูป้องกันต่างๆ
อืม
ให้เหมาะเฉพาะบุคคลนั้นๆเลย
อ
เขาเรียกืใครต่อใครเขาเรียกว่าของใครของมัน
ม อื
อ่า <laughs> individual
ม ตาย อืมนี่ฟังดูพี่เอิร์ธนี่ผ่านมาทุกโปรแกรมเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวทักทุกโปรแกรมของคลินิกนะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่หมดยังไม่หมด
เพราะพี่เอิร์ธแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
ทุกๆ7 วันนะคะต้องมาที่นี่
อ่า อ๋อเห
ครับ
ค่ะ
รอ
เพราะว่าจริงๆแล้วอยากมาทุกวัน
แอบคบกับใครที่นี่
<laughs> อยาก
ไม่ไม่
หรือเปล่าแอบคบ
มาทุกวัน
ไม่ไม่
กับหมอหรือเปล่า
จริงๆแล้วอยากมาทุกวันนะแต่คุณหมอบอกว่าไม่ต้อง
แต่ หมอไม่อนุญาต
7 วันพอ
<laughs> อยากมาทุกวันเลย
หมอบอกคุณเอิร์ธค่ะคุณเอิร์ธมาอาทิตย์ละครั้งดีกว่าค่ะอืม
เพราะที่เนี่ยร่มรื่น
อืม
ครับ
แล้วก็มีความสุขแล้ว
อื
นางพยาบาลแล้วก็น้องๆเนี่ยดูแลอย่างดีเลยเพราะ
ม อืม ใช่ใช่การก็รู้สึก
ใช่ดูแลอย่างดีแล้วก็มีเยอะแยะอ่ะเป็นมันแบบเหมือน
ที่นี่อืม อืม อืม
VIP เลยอะค่ะ
อ
ครับ
อ่ะ
ืม
แล้วมีต้นไม้มีร่มรื่น
ต้องลองมาดู จริงๆอ่ะพี่เอิร์ธเนี่ยผ่านแค่เขาเรียกอะไรโปรแกรมการเรื่องของทำนุบำรุงเนาะ
ใช่ครับ
เขามีตรวจอีกเต็มเลยการเนี่ยยิ่งรู้จักกระตองยิ่งแบบเฮ้ยไอ้นี่ก็
มีอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่
นี่
ตรวจไอ้นี่ก็
ครับ
เพิ่ง
ตรวจ
3-4 เดือนเองค่ะ
อืม
ครับ
นี่ยังได้แค่นี้เลยคึกคัก <laughs>
แล้วก็จริงๆจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันก็ยังมีถ้าก็เป็นคุณผู้หญิงนะครับ
อ่ะ
ดูว่ามาถึงวัยหนึ่งเนี่ยฮอร์โมนมันเริ่มแกว่ง
อืม
อื
การผลิตฮอร์โมนลดน้อยลง
ใช่ใช่
ม
คุณหมอก็จะมีโปรแกรมในการฟื้นฟูเรื่อง
อืม
ฮอร์โมน
มันเป็นไปตาม
อืม
ลดอารมณ์ให้สดทำอารมณ์ให้สดชื่นไม่ต้องเข้าสู่วัยทองเร็ว
ธรรมชาติ ใช่ ใช่ใช่
อืม
หรือเข้าสู่วัยทองเนี่ยปฏิบัติตัวยังไงหรือเรามีสูตรอะไรที่ทำให้อยู่กับวัยทองอย่างมีความสุข
ใช่
เติมยังฮอร์โมนเติมยัง
อาจ จะยืดไป10 ปีนะ
อ่า
คืออย่าให้ถึง20 ปีนะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
แค่10 ปีแค่ 10 ปีเนี่ย
10 ปีอืม อืม
เราจะ extend ไปได้
อืม
เยอะเลย
ก็จะเป็นสาวเปรี้ยวไปตลอด
อืม
อ่า
อืม
ก็อยู่พอคนอยู่ในวัยเดียวกันนะ
อืม
คือจริงๆเด็กก็อายุสัก50นะ
อืม
ครับ
แล้วอยู่แบบ พี่เขาเรียกเขาเอ้ยเขาเรียกเราน้องเขาเรียกเราน้อง
อืม อื
ว่าน้องมาทำน้องมาทำด้วยเหรอคะเออ
ม เรียกพี่เอิร์ธเหรอ
เบลน้อง
น้องมาน้องมาทำที่นี่นานหรือยังคะบอก
เออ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 หนูเบียร์ก็หนูสิ
อ๋อ หนูมาทำก็4-5 เดือนแล้วค่ะแล้ว
บีบเสียงนิดนึงอืม
บอกว่า พี่อายุเท่าไหร่คะ
อืม
อ๋อพี่50เองเออพี่50แล้ว
แล้วหนูล่ะ
เออไอ้หนูเออ <laughs> เขาบอกว่า
<laughs>
นี่ไง
เออพี่50แล้ว
อืม
โอ้โหแล้วหนูอายุเท่าไหร่ล่ะ
อืม
หนูไม่บอก
เออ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 หนูไม่บอกหรอกให้พี่เดาว่าหนู49อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
<laughs> ใช่
เออแต่นี่ไง อะไรนะเวชศาสตร์ชะลอวัย
ชะลอวัยใช่ครับ
ใช่ใช่จริงๆ
อืมเพราะข้างในมัน
อืม
ฟื้นฟูและป้องกัน
อืม
คือ extend ไปได้อีก10
อืม
ปีอ่ะ
ครับ
คิดว่านะแต่ไม่ถึงไม่ต้องถึง20นะ
อืม
ครับ
อืม
ไม่ต้อง
อืมอืม
<laughs> ขึ้นอยู่กับเราถ้าเรามีวินัยในการที่จะมาดูแลอยู่เรื่อย
ใช่อาจจะ15
อา
ถึง 20 ปีเอาจริงๆ
ๆครับ
อ
ถ้าเรามีวินัยเรา
ืม อืม
คือบางคน80กว่า84
อืม
ที่คอนโดอ่ะเขายังกระปี้กระเป๋าอะไรต่ออะไร
อืม นั่นแหละอีกหน่อยพี่เอิร์ธก็อย่างนั้นไง
อืม
เออ
นี่ก็ตอนนี้ที่ทั่วโลกเขามีหนังสือออกมามีการพูดคุยโดยหลักการทางวิทยาศาสตร์ออกมาว่า
อืม
เด็กที่เกิดปัจจุบันเนี่ย จะอายุเป็น100 ปี
อ
ใช่
ด้วยศาสตร์การแพทย์
ื ม
anti aging
อืมอืม
อืม
เรารู้ว่าเราป้องกันฟื้นฟูแล้วต่อไปนี้เด็กรุ่นใหม่ก็ป้องกันฟื้นฟูตั้งแต่วัยรุ่น
อืม
อืม
อา
โตมาอย่างคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
มีความเสี่ยงในเรื่องการป่วยน้อย
อืม
เดี๋ยวประชากรล้นโลกนะ
รับรอง เอาไม่เป็นไรขอให้ล้นแล้วไม่มีภาระก็พอ
ไม่เป็นไร เออ
ช่วยตัวเองได้
อา อา
แต่ประชากรล้นโลกก็คือสมัยเนี้ยเขาจะมีกันแค่2 คน1 คน
อืม
ครับ
อืม
แต่สมัยก่อนโบราณน่ะ 15ยังมีเลยนะ
อืม
ครับ
อืมอืม
15เลยนะอย่าป้า15 ปี
อืมอืมโอ้
เออ
แหมวัน
ได้ 15 คน
ถือว่า
15คนวันนี้คุยกับพี่เอิร์ธสนุกนะเราได้ความรู้ได้
สนุกมากครับพี่การ ครับ
คำแนะนำเผื่อบางคนอยากจะแบบเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้นี่ดูนี่เผื่อบางคนยึดพี่เอิร์ธเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ วันนี้อย่าลืมนะคะใกล้จะจบรายการแล้วเราทำไมนะต๋องเราแจกอะไรนะเราแจกอะไรนะ
โอ้วันนี้เรามอบเลยครับโปรแกรมการให้วิตามินทางหลอดเลือด
อืม
ฟรี1ท่านต่อ1ครั้งนะฮะ 1ครั้งต่อ1ท่าน
อ่า อ่า
จำกัด
มูลค่า 6,000 บาท
มูลค่า 6,000 บาท
ให้กี่คนคะ
ให้แค่5สายเท่านั้นนะครับขอบอกว่าให้ฟรีนะฮะ 1ครั้ง
อ่า ให้ฟรีให้ฟรีให้ฟรี
1ครั้งนะครับ
อ่า
ครับผม
รีบโทรกันเข้ามาเลยหลังจากจบปุ๊บใครจะได้แบบมาเขาเรียกนะให้วิตามิน
มาฟื้นฟูสุขภาพ BAAC พร้อมที่ดูแลทุกท่านครับ
แล้วทุกคนก็จะดีดอย่างพี่เอิร์ธนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะ <laughs> ดีดตัวกระปรี้กระเปร่า
นะสาวแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างพี่เอิร์ธครับมีความสุขครับผม
แบบวันนี้ วันนี้ขอขอบคุณพี่เอิร์ธมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะติดตามรู้ไวไม่ป่วยทุกวันพุธตอนเที่ยงค่ะทาง PSI SARADEE 99 ค่ะใครดูไม่ทันไปดูรีรันตอน 5 ทุ่มเลยใครยังดูไม่ทันอีกไป YouTube KanClub เลยค่ะ KNCLUB Subscribe ไว้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ